สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ พามาดู อเมซอนครับ ร้านอเมซอนในฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ ก่อนที่จะเข้าไปในร้าน เดี๋ยวจะพาชม บรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ชมวิวก่อนนะครับ เนี่ยครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคือเป็นชายทะเล ริม ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้า นู่นนะครับ คือตัวอำเภอสัตหีบครับ จะมีเรือประมงจอด นะครับ เยอะๆนะครับ แล้วก็ วันนี้ทะเล เรียบมากครับ เรียบเหมือนกระจกเลยครับวันนี้ นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ร้านกาแฟกัน นะครับ กาแฟอเมซอน บรรยากาศดีมาก วันนี้มีคนมาใช้บริการเยอะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มีรถ แก๊งชอปเปอร์ มาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ เข้ามา ทานกาแฟอเมซอนที่นี่นะครับ เข้าเข้าตรงประตูฐานทัพเรือสัตหีบ นะครับ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์นะครับ ประตูเข้า นะ ถ้ามาจากพัทยาก็ตรงมาเลยก็เลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้า มีแก๊งช็อปเปอร์ขับท่องเที่ยวนี่ครับ Cafe Amazon นะครับ อยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบวันนี้คนเยอะครับ ข้างหน้า คนเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างในครับ
พี่ณรงค์ถามพี่อยากเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไหม
บรรยากาศข้างในครับโอ้วันนี้คนเยอะครับ คนเยอะมากครับวันนี้ นี่ครับมีที่ขายกาแฟอยู่ตรงนี้ เราไปดูชั้นบน มีสองชั้นชั้นบนเป็นที่ทานกาแฟครับ อือฮึ อ๋อชั้นบนก็จะเป็นห้องกระจกครับ เป็นห้องแอร์ครับ มองเห็นวิว ทะเลสวย นู่นครับท่าเรือจุกเสม็ด ข้างบนเป็น top view ครับ วันนี้คนเยอะครับ อ่าพามาดูบรรยากาศครับ
เอากินเร็วๆดีๆปากก็ไปทำงานอุ้ยน้ำแข็ง
มาดูข้างนอกกันครับ นี่คือบรรยากาศริมทะเลด้านนอกครับ เป็นจุดชมวิวครับ เอากาแฟมานั่งทานได้ครับ วันนี้อากาศดีมาก อากาศ อ่า ไม่มีแดดเลยครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศข้างบนครับ ที่ขึ้นไปดูเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับ Cafe Amazon
ไม่มันเลือดมันมันเลือดน้อยมาก
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดู บรรยากาศ หน้าร้าน Cafe Amazon นะครับใน ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะพาไปที่ไหนต่อครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ